ผมอาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง หรือซินแสแจ็คกี้หมิง นะครับ ผมทำรายการอยู่ทาง True Vision เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ชื่อรายการ Variety ฮวงจุ้ยเงินล้าน ออกอากาศในช่วง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือ สามทุ่มถึง สี่ทุ่มนั่นแหละครับ ในทุกๆวันพุธ นะครับ เวลาดีๆ ในช่วงเฟิงสุยไลฟ์นะครับ หรือฮวงจุ้ยไลฟ์วันนี้เนี่ย ผมจะมาตอบคำถามที่ทางบ้านหลายท่านมีความสงสัย กันมามากมาย ถือเป็น คำถามอันดับต้นๆทีเดียว นะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หลายคนเนี่ยมีความสงสัยว่าประตูบ้านเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะ เปิดเข้า ควรจะเปิดเข้าหรือเปิดออก นะครับ ประตูบ้าน ควรจะเปิดเข้าหรือเปิดออก นี่คือสิ่งที่หลายท่านสงสัยและก็ถามกันมามากมายเหลือเกินนะครับ วันนี้ก็ขอตอบให้ฟัง ในช่วงเฟิงสุยไลฟ์ตรงนี้ว่า จริงๆแล้วหลักการเปิดประตูที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ควรจะเปิดประตูออก นะครับ ควรจะเปิดประตูออก เพราะว่าถ้าเกิดเรามองกันตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย การเปิดประตูออกเนี่ยถือเป็นการกระทำที่ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็สะดวกโดยธรรมชาติของมนุษย์เรา การเปิดประตูเข้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ้านของท่าน มีพื้นที่หน้าบ้าน คือลานกว้างข้างหน้านะครับ หรือลานกว้างข้างในบริเวณห้องรับแขกไม่กว้างนักเนี่ย การเปิดประตูเข้าเนี่ยมันไม่สะดวกด้วยประการทั้งปวงนะครับ เหตุผลเพราะว่าท่านอาจจะเปิดประตูไปแล้วชนกับเฟอร์นิเจอร์ หรืออาจจะชนกับโซฟา หรือชั้นวางทีวี หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ และจริงๆแล้วการเปิดประตูเข้าเนี่ยนะครับ ในช่วงที่หน้าหน้าหนาวหรือว่าลมแรงๆเนี่ย มันก็จะพัดพาเอาฝุ่นเข้าไปในบ้านท่านด้วย นะครับ แน่นอนเลยนะครับ ส่วนประตูเปิดออกเนี่ยเป็นหลักสากล ที่ไต้หวันฮ่องกง นะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของวิชาฮวงจุ้ย ผมเองก็มีโอกาสได้เล่าเรียนจากสำนักดีๆนะครับ จากที่นี่ แล้วก็ บอกเร็วชัดเจนว่าการเปิดประตูออกเป็นลักษณะของการเปิดประตูที่ดีที่สุดตามหลักของฮวงจุ้ย นะครับ เว้นเสียแต่ เว้นเสียแต่ว่าบ้านท่านหลังใหญ่มาก บ้านหลังใหญ่มาก แล้วก็ท่านมีพื้นที่ข้างหน้าค่อนข้างกว้าง ด้านในก็ค่อนข้างกว้าง